สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์อะไร
พิพิธภัณฑ์เต่าครับ
อ้าวไหนพาเพื่อนๆไปดูหน่อยครับ
โอเค
เต่าอยู่ทางไหน เดิน
ตัวจริงเหรอครับ
ที่กำลังดูอยู่นี่คืออะไรครับ
เต่าจริง เต่า
เจ้าเต่ามาหาแล้วเธอ ไปหามันสิ เจ้าเต่าเรียกสิ
เต่าเต่า มันไปหาลูกปั้นนี้แล้วล่ะ
อืม
เต่าเต่า เต่า ไม่รู้ลูกปั้นเต่า
เต่าตะนุ
เต่าตะนุ ส่วนใหญ่มีแต่เต่าตะนุ
ใช่ เขายังไม่ล้างบ่ออันนี้
มันไม่ล้างเต่าไปขี้ไข่แม่บ่อเนี่ย
อืม
บ่อมันเน่า ผมรักที่เขา จะ แม่ เต่าอะไรอ่ะ
ตะนุดำ
เต่าดำเหรอ ทำไมมันดำจังเลยมันไปเกียบขี้มาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อืม
ไอ้ผมตุ๊ดตุ๊ดอ่ะ เฮ้ยจ๋า ทำไมน้ำเต่าอะไรเนี่ยทำไมน้ำเยอะจังดูนะ
มันชอบน้ำนะตัวเนี้ย ระวังมันกระโดดกัดมือนะอินเทล
อะไร
อินเทลเอามือออกมา นั่น มา
แม่